ผมนะครับที่ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม มาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นวันแรกที่ได้เข้ามา อย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องพวกเราทุกคนนะครับที่เป็นครอบครัวปศุสัตว์ทุกคน นะครับตั้งแต่ท่านรองอธิบดีผอ.กองสำนัก ทางสมาคม แล้วก็สหกรณ์รวมถึง พวกเราพี่น้องปศุสัตว์ที่อยู่ภูมิภาคที่เข้ามาร่วมแล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ อยากจะเรียนพวกเราว่า วันนี้ครอบครัวปศุสัตว์นะครับ จะสานต่อสืบสานสานต่อ จาก พี่ๆเก่าๆที่ดำเนินการมาตั้งแต่อดีต และจนกระทั่งพี่ๆที่ปัจจุบันที่เพิ่งเกษียณไปท่านอธิบดีสรวิทย์ธรณีโต นะครับเราจะสานต่องานของท่านแล้วก็พัฒนาต่อยอดเข้าไป สิ่งที่เราจะพัฒนาเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเข้าสู่ระบบเหมือนกับที่เขาใช้คำว่า Digitalization นะครับก็คือจะนำเทคโนโลยีแล้วก็นำระบบ IT เข้ามาช่วยการทำงานของพวกเราให้งานของเรา เป็นไปด้วยความ สะดวกรวดเร็วแล้วก็พร้อมที่จะให้บริการแก่เกษตรกรนะครับ เทคโนโลยีที่พูดถึงนั้นเราได้ดำเนินการมาแล้วส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งของกองอาหารสัตว์ทราบว่ามีการพัฒนา ผมก็ทราบนะครับว่า เดี๋ยวนี้ขอใบอนุญาตอาหารสัตว์นี่ก็ขอออนไลน์เลยง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้น ภารกิจตรงนี้ก็จะต้องถูกขยายต่อไปในส่วนของงานให้บริการอื่นๆของกรมปศุสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์นะครับแล้วก็ จะต่อเนื่องไปในถึงในเรื่อง ของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับที่เราจะมี tracking ที่จะดูว่า สัตว์ที่เคลื่อนย้ายผ่าน ระบบขนส่งเนี่ยไม่ว่าจะนำเข้าส่งออกแล้วก็ ดำเนินการที่เคลื่อนย้ายในประเทศเนี่ยจะมีระบบควบคุมกำกับดูแลโดยด้วยวอลลุ่มนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกถัดไปก็คือระบบ televet นะครับซึ่งเป็นระบบสัตวแพทย์ทางไกลนะครับเพื่อที่เราจะช่วย ในการลดปัญหา การที่เราเข้าไม่ถึงเกษตรกรในพื้นที่ชนบทห่างไกล ซึ่งโดยเฉพาะที่เขาเลี้ยงสัตว์ ในพื้นที่นะครับพวกเราทราบกันดีว่าระบบการให้บริการสัตวแพทย์เนี่ยมันไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเทเลเวทจะเข้ามาตอบโจทย์นะครับในเรื่องพวกนี้ อันนี้คือ เบื้องต้นนะครับที่ จะเห็นเป็นรูปธรรมต่อไปในอนาคตก็หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับจะได้เดินไปกับครอบครัวปศุสัตว์นะครับวันนี้ผมก็มาเป็นใช้คำว่าหัวหน้าครอบครัวนะครับก็ขอ แจ้งกับพวกเราทุกท่านให้ทราบว่า สิ่งที่เราจะเดินไปนี้จะมีการพัฒนาต่อยอดจากพี่ๆเก่าๆและจะดำเนินการโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยพวกเรานะครับแล้วก็คิดว่าการปศุสัตว์ทั้งระบบนะครับตลอดห่วงโซ่การผลิตตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับจะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็ด้วยความเป็นธรรมแล้วก็ หัวใจของเราก็คือ เราก็ยินดีรับใช้และเต็มใจบริการให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ รวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับว่า เรามีครอบครัวปศุสัตว์ซึ่งเรามีเพจมี Facebook ต่อไปเราก็มี YouTube นะครับอนาคตการสื่อสารไปถึงพี่น้องเกษตรกรจะทั่วถึงมากขึ้นนะครับเช่นถ้าเราบอกว่าจะต้อง ป้องกันโรค lumpy skin จะต้อง ดำเนินการอย่างไรกางมุ้งพ่นยาเราก็จะมีคลิปวิดีโอที่จะดำเนินการแล้วก็สื่อสารให้ถึงแม้กระทั่งข้อสั่งการ ของกรมปศุสัตว์เราซึ่งเป็นหนังสือบางครั้งเป็นยาวเหยียดเลย เจ้าหน้าที่หรือว่าท่านปศุสัตว์จังหวัดหรือผู้เกี่ยวข้องอาจจะอ่านได้ไม่ทั่วถึง ก็จะมีพิธีกรของเราอ่านสรุปง่ายๆแล้วก็เมื่อส่งไปให้เราก็จะมี คลิปวิดีโอหัวใจสำคัญของ การสรุปเนื้อหาสำคัญนั้นให้พวกเราด้วยเพื่อให้เกิดการเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันไม่คลาดเคลื่อนนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราก็คงจะต้องมีการสื่อสารองค์กรที่ทั่วถึงไปถึงระดับปฏิบัติตั้งแต่ระดับอำเภอ หรือกระทั่งอาสานะครับผ่านระบบซูม ซึ่งคงจะต้องใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามา ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพวกเราทุกคนรู้และเข้าใจถึงสิ่งที่เราจะดำเนินการเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติส่วนรวม แล้วก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร แล้วพวกเราก็จะได้ทำงานสะดวกสบายขึ้นนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้จะทำให้พวก เกิดความสำเร็จต่อไปนะครับ ก็สำหรับ บุคลากรนะครับ เราก็จะมีการดูแลนะครับเพื่อที่จะให้บุคลากรของเรานะครับมีโอกาสก้าวหน้าได้อย่าง ตรงไปตรงมานะครับเช่น การที่เราจะ ดำเนินการในเรื่องของปรับ ความก้าวหน้านะครับในเรื่องของระบบตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัด นะครับก็ยังมีจังหวัดที่ยังไม่ได้อำนวยการสูงแล้วก็อำเภอที่ยังไม่ได้อาวุโส แล้วแม้กระทั่งหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมหลายที่ก็ยังไม่ได้ ระดับชำนาญการพิเศษต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เป็นภารกิจของกองการเจ้าหน้าที่ที่จะต้องขับเคลื่อนเพื่อให้สนองตอบกับพวกเราทุกคนนะครับอันนี้เป็นภาพรวมๆที่จะบอกพวกเรานะครับแต่ว่า ปฏิบัติจริงจะเกิดขึ้นได้ผมทำคนเดียวไม่ได้ต้องอาศัยพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีมอตโต้ครอบครัวปศุสัตว์ที่บอกว่า ทำด้วยใจนะครับทำให้ไวแล้วก็ทำได้จริง นะครับสามคำนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเราทำด้วยใจนะครับอย่าไปคิดว่าทำเพราะว่า เราเกิดจากการถูกบังคับขู่เข็นหรืออะไรครับขอให้เรามีใจที่จะทำนะครับทำด้วยใจด้วยความรู้สึกสนุกด้วยความรู้สึกอยากจะทำ แล้วก็ทำให้ไวหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าคิดแล้วไม่ทำสักทีมันจะช้า ก็อยากจะให้แบบทำให้ไวเลยนะครับแล้วก็ สุดท้ายมันก็จะออกมาได้จริงนะครับซึ่งตัวอย่างเมื่อกี้ก็เรื่องของการ ทางท่านผอ.วิวัฒน์นะครับท่านรองประภาสนะฮะเป็นผู้นำแล้วก็ผอ.วิวัฒน์แล้วก็ผอ.เสกนำแล้วก็อีกหลายส่วนนะครับท่านปศุสัตว์จังหวัดสัตว์เขตได้ดำเนินการเรื่องน้ำท่วมนะครับช่วยเหลือภัยพิบัติอันนี้ก็แข็งขันเข้มแข็งนะครับเป็นที่ชื่นชมของกระทรวงนะครับ นอกจากนี้ภารกิจอื่นๆนะครับพวกเราให้ยึดหลักนะครับถ้ามันมีข้อกฎหมายใด ขอให้ทำถูกใจไม่เกินความถูกต้องนะครับท่านต้องยึดถึงความถูกต้องเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตข้าราชการของท่านด้วยแต่ก็ต้องบริการให้ถูกใจนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับติดขัดปัญหาอะไรแล้วก็ปรึกษากันนะครับวันนี้เบื้องต้นนะครับเอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ขอน้อมรับ ความที่ทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีนะครับน้อมรับทุกท่านนะครับขอขอบคุณด้วยใจนะครับขอบคุณมากครับ